ตำบลไชยบุรี ถือได้ว่าเป็นแหล่งผลิตปลาส้มและส้มปลาที่มีชื่อเสียงของอำเภอท่าอุเทน ด้วยความอุดมสมบูรณ์และความหลากหลายของปลาธรรมชาติในแม่น้ำโขงและแม่น้ำสงครามที่มาบรรจบ ผนวกกับการนำภูมิปัญญาถนอมอาหารพื้นบ้านมาสร้างสรรค์เป็นสินค้าชุมชน จนมีชื่อเสียงขจรกระจาย หนึ่งในนั้นคือ ส้มปลาชะโดป้าจิกไชยบุรี ที่ส่งต่อสู่เด็ดความอร่อยสู่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรไชยบุรี
เป็นความอุดมของแม่น้ำที่บ้านเราจะเป็นแม่น้ำโขงกับแม่น้ำสงครามมาประจบกันทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำแถบนี้ค่ะทำให้มีปลามาชุกชุมมากชาวบ้านเขาก็เลยเป็นการถนอมอาหารเนาะแบบให้มันกินยาวนานหน่อยก็ทำเป็นปลาส้มขึ้นมาบางทีเขาก็ทำเป็นปลาแห้งแต่หลักเขาคือทำเป็นปลาส้มส่งออกแม่น้ำสงครามก็จะเป็นปลาโด แล้วก็จะเอาเนื้อมาชำแหละแล้วก็ทำเป็นส้มปลาชะโดค่ะปลาชะโดที่นี่นะคะเขาจะแข็งแรงกว่าที่อื่นเพราะว่าแม่น้ำตัดกันระหว่างแม่น้ำโขงกับแม่น้ำสงครามทำให้เนื้อปลาแน่นขึ้นนะคะก็เลยทำให้รู้ว่าที่นี่ปลาแข็งแรงมีความอุดมสมบูรณ์
โครงการพัฒนาและเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพ ภายใต้ BCG โมเดล หรือโมเดลเศรษฐกิจสีเขียว โดยพัฒนาชุมชนจังหวัดนครพนม พามาพิสูจน์ความอร่อย และแนวคิดการเพิ่มมูลค่าส้มปลาไชยบุรี ที่อุดมด้วยโปรตีนเน้นๆ
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นภูมิปัญญาขึ้นบ้านของที่นี่แล้วก็เป็นคุณแม่เนาะเขาก็จะเป็นผู้คิดค้นขึ้นมาว่าเอาเนื้อปลาชะโดมาผสมกับเนื้อปลากายมานวดรวมกันแล้วก็มาห่ออย่างเงี้ยค่ะกลุ่มลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าทั่วไปอะค่ะส่วนมากก็จะเป็นคนอีสานเนาะเขากินปลาส้มกันเขาจะเอาไปเป็นของฝากกันสามารถเป็นของฝากได้ที่รับไปขายนะคะแต่ก่อนก็จะเป็นเกือบทุกจังหวัดล่ะที่เราไปส่งเนาะแต่เดี๋ยวนี้ค่าน้ำมันมันก็แพงขึ้นเราก็ไม่ขับรถไปส่งละทีนี้เราก็จะส่งทางขนส่งต่างๆแล้วก็มีการออกบูธทั่วประเทศที่คนรู้จักเราก็เป็นการออกบูธความถี่ก็ประมาณอย่างน้อยก็เดือนละ1ครั้งเดือนละ1ครั้งคือว่าครั้งหนึ่งประมาณ10วันแต่ละจังหวัดนะคะเครือข่ายหลักตอนนี้ของเราก็จะเป็นขอนแก่นเพราะว่าเหมือนอยู่ขอนแก่นอะมันจะเป็นที่กระจายสินค้าได้ก็เลยเป็นเครือข่ายหลักอยู่ที่นู่นค่ะจุดเด่นของเรานะคะก็จะเป็นเรื่องสูตรที่มันจะไม่เหมือนใคร ของเราเวลาเป็นปลาส้มแล้วเนื้อปลาส้มของเราจะใสแล้วก็เวลาเคี้ยวมันจะหนึบอะค่ะ
นอกจากส่วนผสมการปรุงรสปลาส้มที่เป็นเคล็ดลับ อุปกรณ์การผลิตที่สะอาดปลอดภัยทันสมัย ยังช่วยยกระดับผลิตภัณฑ์ปลาส้มของกลุ่ม เป็นสินค้าโอท็อประดับ 5 ดาวของประเทศ และเป็นหนึ่งในสินค้าโอท็อปดีเด่นของจังหวัดนครพนม
เริ่มแรกเนาะเราก็จะใช้แรงงานคนทุกอย่างเริ่มจากการชำแหละการนวดปลา แล้วก็การห่อทีนี้เราก็ใช้เทคโนโลยีเพิ่มขึ้นคือว่าสมัยแรกๆเราก็จะเอาเนื้อปลามาสับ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 ใส่เขียงธรรมดาเนาะแต่ที่เราก็จะมีเครื่องสับขนาดใหญ่อะค่ะขึ้นการนวดเนี่ยเราใช้เครื่องนวดเนื้อมันจะเนียนขึ้นและจะทำให้เนื้อมันจะเด้งขึ้นนะคะมันจะดีกว่าที่เราใช้นวดมือรสชาติมันจะเหมือนว่าจะดีขึ้นปรับปรุงขึ้นเพราะว่าเนื้อเขาจะเนียนขึ้นแล้วก็เนื้อเขาจะเด้งขึ้นเพราะว่าเรานวดผสมกันเข้าสูตรมากขึ้นนะคะ
จุดเด่นของไส้กรอกปลาส้มต้องบอกว่าไม่ได้มีดีแค่เรื่องรสชาติ แต่ยังเข้าถึงไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ได้อีกด้วย
แต่ก่อนเราก็ทำแค่ส้มปลาโดเป็นห่อเนาะทีนี้เราลองทำเป็นไส้กรอกทำเป็นมินิค็อกเทลทำเป็นค็อกเทลลูกค้าสามารถตัดถุง เข้าเวฟทานได้เลยค่ะข้อดีของการได้ทำผลิตภัณฑ์ใหม่เนาะเหมือนชีวิตที่เราไปอยู่คอนโดมันก็ทำให้ง่ายขึ้นในการรับประทานอาหารแค่เราตัดปากถุงเข้าเวฟแล้วสามารถทานได้เลยเราจะยึดหลักคือใช้สูตรเดิมแต่เราจะเพิ่มรสชาติขึ้นมาใหม่อาจจะเพิ่มพริกไทยหรือเพิ่มเห็ดหอมอะไรขึ้นก็ได้ค่ะทำให้มีความแปลกใหม่ขึ้นตัวนี้คาดหวังคือกลุ่มลูกค้าในเมืองกลุ่มลูกค้าที่ไม่มีครัวใหญ่มีแค่ไมโครเวฟตัวเดียวสามารถกินปลาส้มได้นอกจากเวฟแล้วก็จะทอดด้วยเป็นเตาเล็กๆเราสามารถทอดทานได้เลยไม่ยุ่งยากเหมือนแต่ก่อนกลิ่นไม่คุ้ง
ทั้งนี้ทางกลุ่มเชื่อมั่นว่าสินค้าใหม่ไส้กรอกปลาส้มมินิค็อกเทลจะสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้น 5,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือนเลยแหละครับ ว่าแต่ภายใต้โครงการ BCG Model อยากรู้จังว่าผลพลอยได้จากการผลิตของกลุ่มมีอะไรบ้าง และทางกลุ่มนำไปหมุนเวียนใช้ทำอะไรบ้าง
ในส่วนที่เหลือเนาะก็จะเป็นไข่ปลาแล้วก็มาทำส้มไข่ปลาแล้วก็มีท้องส่วนที่เป็นท้องปลาแล้วก็มาทำเป็นส้มท้องปลาตัวนี้บางคนลูกค้าเขาจะชอบเพราะว่ามันจะติดมันหน่อยๆอะค่ะที่เราทิ้งนะคะก็จะเป็นพวกกระดูกพวกเกล็ดเนี่ยตรงนั้นเราทิ้งหมดเลยเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะใช้ประโยชน์อะไรแล้วก็จะเอาไปหมักทำง่ายๆแค่เรามีถังใบหนึ่งเอาส่วนที่เราไม่ใช้อะเอาไปไว้ในถัง ราด EM แค่นั้นแค่ปิดฝาเรียบร้อยแล้วค่ะนานประมาณ2เดือนก็ใช้ได้แล้วลดพืชได้ทุกชนิดแล้วก็ใส่นาข้าวใส่พวกผักใส่อะไรก็ได้ค่ะโครงการที่ทำมาทั้งหมดนะคะก็จะเป็นการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดค่ะ
นอกจากการพัฒนาเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ปลาส้มด้วยนวัตกรรม มาผสมผสานกับภูมิปัญญาแล้ว การปรับรูปลักษณ์สินค้าให้เข้ากับยุคสมัย เพิ่มความสะดวกสบายในการรับประทาน ยังตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ทั้งคนรักสุขภาพ หนุ่มสาววัยทำงาน หรือแม้แต่ร้านอาหารในจังหวัดนครพนม ที่อยากนำไส้กรอกปลาส้มค็อกเทลเจ้าแรกของนครพนมนี้ ไปเสิร์ฟถึงโต๊ะลูกค้า สอดรับกับแนวคิดหลักของโครงการ ตลาดนำนวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้
ปลาส้มมินิค็อกเทลนะคะโปรตีนสูงจากเนื้อปลาค่ะผลิตจากปลาธรรมชาติ 100% ถ้าสนใจติดต่อได้นะคะที่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรไชยบุรีอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมค่ะหรือเบอร์โทรติดต่อ 084-785-8748 ค่ะ